สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับคนวันอังคาร เป็นภาพรวมนะคะในดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันอังคารบ้าง มาเดี๋ยวสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ขอกำลังใจเลยละกันง่ายๆ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็นอกจากในเรื่องของดวงนะคะ ที่เป็นรายปักแล้วเนี่ย ปิ๊งมีดวงรายปีเอาไว้ย้อนไปดูที่ playlist กันได้นะคะ มาเดี๋ยวปิ๊งจะเลือกไพ่ให้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ เป็นตัวแทน สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ได้มาเรียบร้อยแล้ว ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่ใบแรกเลย คนวันอังคาร กลุ่มคนธาตุลม ทำไมอารมณ์มันยังฉุนเฉียวอยู่คะนะคะ ปกติแล้วอ่ะ พระอังคารก็จะเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรแล้วก็คือผงผาง คิดเร็วทำเร็วนะ แต่เป็นคนที่ไม่ได้แบบคิดร้ายอะไรกับใคร คิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่เดือนนี้สิ ครึ่งเดือนนี้นะคะ คุณก็ยังคงอารมณ์เป็นแบบนั้นอยู่นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเองนะคะ เวลาคนไหนดีคุณก็ดีด้วย คนไหนที่ร้ายคุณก็ร้ายตอบ หรือว่ามีในเรื่องของแบบอารมณ์อะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกนะคะ ไม่ถูกใจใครแบบเนี้ย คุณก็จะแบบตอบโต้กลับในทันทีทันใดนะ ข้อดีของคุณก็คือคุณไม่เก็บอะนะคะ บางคนอาจจะแบบคิดมาก วิตกกังวล อุ้ยเขาทำแบบนั้นแบบนี้ แต่สำหรับคุณไม่ค่ะ ร้ายมาฉันร้ายกลับนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ ฉะนั้นคนวันอังคารเองอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแบบอยู่ร่วมกับคนไหนที่คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือคุณรู้สึกไม่พอใจได้นะคะ ซึ่งตำแหน่งอลินะในเดือนนี้นะคะ อืม เดือนนี้อีกแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้ สิบห้า วันนี้นะคะ สำหรับตำแหน่งอลิเนี่ยมันขึ้นมา ก็คือคนที่ต้องทำงานร่วมกับคุณ มันมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะทะเลาะกับคนที่ทำงานร่วมกัน คนที่ต้องประสานงาน คนที่ต้องมีการพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีการขัดแข้งขัดขากันหรือนะคะ มีในเรื่องของการแบบแข่งแย่งอ่ะ คุณอาจจะแบบโดดเด่นจนเขามีความรู้สึกหมั่นไส้ คุณอาจจะมีความสามารถเยอะนะคะ จนเขารู้สึกแบบอยากจะแข่งขัน อยากจะตามคุณนะคะ ข้อดีนะของคนวันอังคารเลยอันดับแรกเลยคือคือเป็นคนที่เรียนรู้ไวมาก แล้วก็ไม่กลัวอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นงานทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณพร้อมที่จะสู้ แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำอะไรคือคล่องแคล่วว่องไว อย่างเดียว ขอให้เห็นเป้าหมายนะคะว่ามันสำเร็จแล้วกัน ฉะนั้นเวลาตอนที่มีในเรื่องของคู่แข่งอะไรเข้ามาเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะ รำคาญใจ รู้สึกหงุดหงิด แต่คุณกลัวไหม คุณไม่กลัว คุณท้อไหม คุณไม่ท้อแน่นอนนะคะ ทีนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของเพื่อนร่วมงานแล้ว ตำแหน่งงานมันก็มีปัญหาจริงๆด้วย นี่เดี๋ยวปิ๊งเอาให้ดู ใบนี้นะคะ ตำแหน่งกัมมะหมายถึงในเรื่องของงานนะคะ งานช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกแบบเหนื่อยล้าเบื่อกับการทำงานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัว มันเหมือนกับมันหมด passion ไปแล้วอะทำได้เหมือนกันนะ แต่ทำได้แบบลอยๆนะ ทำได้ลอยๆหมายถึงอะไรอะทำหน้าที่ไหนก็หน้าที่นั้นแหละ ฉันทำเต็มที่ละ มันเหมือนกับสิ่งที่คุณอยู่ประจำนะคะ หรือการทำงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย คุณไม่ได้รู้สึกนะคะ มีในเรื่องของความสุขนะคะ คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ อยากจะให้มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับชีวิตของคุณเนี่ย คุณเหมือนกับอยู่วนลูปเดิมๆ อย่าลืมนะ คุณเป็นกลุ่มคนธาตุลมต้นนะคะ ฉะนั้นเวลาตอนที่คุณคิดอยากจะทำอะไร คุณจะเหมือนกับทันทีทันใด บางคนทำงานเอกสารนะ อยู่ที่ทำงานนะ ทำงานแบบเดิมๆช่วงเวลาที่แบบอยู่บ้านนะ หรือช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ย คนอื่นเขาอยากพักผ่อนใช่ไหม แต่สำหรับคุณไม่ คุณอยากจะไปเที่ยว คุณอยากจะหาอะไรแปลกใหม่ เพื่อที่จะเติมสีสันให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดงานมันไม่ดี หรือคุณมีความรู้สึกว่างานมันทรงๆ ตำแหน่งที่มันดีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งปุตตะ หมายถึงในเรื่องของการที่คุณนะคะ จะทำธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ขึ้นมามีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นการต่อยอดจากของเดิมจากความรู้เดิมจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วหรือเป็นอยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของความรู้นะคะ ในเรื่องของการทำอาหารหรือว่าทำอย่างอื่นเพิ่มเติมคุณทำได้ หรือบางคนที่ทำธุรกิจเนี่ยอยากจะต่อยอดธุรกิจหรือแตกลายธุรกิจของตัวเองให้เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบคุณสามารถที่จะดูแลแล้วก็บริหารเองโดยตรงได้เนี่ย อันนี้ทำได้ดีแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ค่ะของขวัญที่คุณจะได้รับช่วงสิ้นปีถ้าเกิดมีในเรื่องของเกณฑ์การคิดนะ อยากจะซื้อรถ ซื้อบ้าน ที่ดินมีนะคะ โอกาสดีแล้วก็ มีคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนคนด้วยบางคนแบบเอ๊ะกู้แล้วจะผ่านหรือเปล่าอะไรยังไงมันมีคนช่วยอยู่แล้วสบายใจได้ตำแหน่งสุภะ ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะเพราะขึ้นมาว่าผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะ support คุณเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งสุภะเนี่ยผู้ใหญ่พร้อม support คุณนะไม่ว่าจะคุณคิดคุณจะทำอะไรเนี่ยขอให้คุณแบบบอกไอเดียเสนอความคิดมาเถอะเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้วนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะโฟกัสหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเนี่ยในช่วงที่แบบเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปีหน้านะให้คุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเถอะปิ๊งมองว่ามันมีโอกาสสำเร็จสูงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจตรงนี้อยากจะแนะนำให้คุณนะทำคนเดียวมากกว่านะคะบางทีการทำร่วมอะไรกับใครเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นลักษณะของการร่วมโดยตรงอาจจะซื้อมาขายไปเช่นคุณรับสินค้าเข้ามาหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนส่งนะคุณคุณเป็นคนแบบทำขายแล้วก็คือให้เหมือนกับมีตัวแทนมีอะไรต่างๆเป็นคนรับไปแบบนี้นะคะจะไม่ได้แบบทำร่วมหุ้นอะไรกับใครถ้าเกิดทำร่วมหุ้นอะไรกับใครนะคะหรือว่าทำแบบร่วมกันจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสเกณฑ์แนวโน้มที่จะทะเลาะหรือมีปัญหาโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวกับคนใกล้ชิดนะคะก็ให้ลุยเดี่ยวไปก่อนแล้วกันนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่ง กระดุมพระการเงินละ การเงินดีขึ้นนะคะขึ้นมา มันเหมือนกับชีวิตจะไม่รอดแล้วนะบางทีคุณมองเงินในบัญชีแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้เหลือเกินเนี่ยจะรอดไหมสิ้นปีเนี่ย เออมันจะยังไงกับชีวิตนะคะค่าใช้จ่ายสิ้นปีก็อาจจะมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่กลับกลายเป็นว่ารอดนะคุณรอดแบบปาฏิหาริย์นะคะคุณรอดเหมือนกับคุณหันมองอีกทีหนึ่งใช้ชีวิตรอดไปได้ยังไงอะดวงมันยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตอะนะคะมันผ่านพ้นไปได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของเงินเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นความสุขของตัวเองเนี่ยในเดือนนี้ก็จะได้ นะคะไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าสิ่งที่ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการที่คุณพยายามคุณพยายามกับอะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสประสบความสำเร็จฉะนั้นก็เป็นช่วงโกยเงินบางคนอาจจะหาในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมในช่วงโค้งสุดท้ายคุณทำได้เลยจะทำให้ในเรื่องของสถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นสิ้นปีที่คุณอาจจะมีในเรื่องของเงินเก็บ ไม่ต้องมีมากมายก็ได้เพราะขึ้นมานะมันเป็นการแปะทองอ่ะ คุณอาจจะเก็บทีละเล็กทีละน้อยแต่คุณก็ยังภูมิใจตัวเองว่าอย่างน้อยฉันก็มีเงินเก็บละนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของเพื่อนนะคะตำแหน่งสหัชชะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนช่วงนี้ก็จะมีเพื่อนเยอะ มีการพูดคุยมีการเจอเพื่อนนะมากหน้าหลายตานะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะไม่ได้แบบให้ใครแบบเข้ามาเจอคุณหรือพูดคุยกับคุณนะคุณคุยกับคนทุกคนได้หมดเลยแต่ไม่ใช่ใครที่จะเจอคุณได้ฉะนั้นแล้วแต่อารมณ์ของคุณนะคะแต่ว่าตอนที่แบบเพื่อนมาคุยอะไรกับคุณเนี่ยมันส่งผลดีนะขึ้นมาตำแหน่งสาชะดีแล้วก็รวมถึงคนที่อยากคิดที่จะเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยปิ๊งมองว่ามันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานที่คุณถูกใจนะคะเพื่อนอาจจะเป็นคนแนะนำคุณนะคะในการชี้ช่องต่างๆนะในการหาเงินเพิ่มหรือการหางานใหม่ส่งผลดีแน่นอนการสัมภาษณ์นะการการหางานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอ่ะจริงๆก็มีเดินทางไกลอยู่แล้วนะคิดกันใหญ่หมายถึงอะไรคุณอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางไกลๆเลยราบรื่นไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ตำแหน่งนะพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านก็สวยงามด้วยเช่นเดียวกันนะคะตำแหน่งพันธุนะขึ้นมาว่าดวงสมพงษ์หมายถึงอะไรนะคะในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ช่วงนี้ค่ะดีต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะคะไม่ได้มีในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยหรือทำให้คุณรู้สึกแบบลำบากใจนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแต่ว่าในช่วงนี้คือไม่มีนะคะต่างคนต่างมองตารู้ใจนะบางทีคนนึงเป็นน้ำคนนึงก็แบบเอ่อไม่ได้เอาเรื่องอะไรมาสุมใส่ตัวหรือบางทีคุณอาจจะอารมณ์ร้อนเหนิมก็เป็นไฟก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้กลายเป็นน้ำมันมาลาดตัวคุณให้มันเหมือนกับสถานการณ์มันใหญ่โตมากขึ้นนะคะส่วนที่อยู่อาศัย ดีมากที่อยู่อาศัยส่งเสริมคุณมากนะขึ้นมานะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะที่อยากจะเหมือนกับกระตุ้นนะคะหรือว่าเสริมดวงในช่วงนี้นะก็คือให้คุณใช้ในเรื่องของ wallpaper ก็ได้ลองเปลี่ยนสีดูแล้วกันนะคะหรือว่าอาจจะหาของประดับตกแต่งอะไรก็ได้นะคะที่เป็นโทนสีแดงหรือสีชมพูจะเข้ามากระตุ้นดวงทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งความรักกันบ้างดีกว่า มันเหมือนจะดีแล้วใช่ไหมแต่ความรักนี่แหละมันจะมีปัญหานะคะตำแหน่งปัตตานีค่ะเอาพูดถึงคนที่มีคู่กันก่อนนะคนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะมีปัญหากันนะคะแล้วก็เป็นการทะเลาะกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นในเรื่องของแบบ การทะเลาะโดยการที่จะอิงจากแบบแค่คุณสองคนหรือเป็นเรื่องสองคนกลับกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยการที่คุณทะเลาะกันการที่คุณขัดแย้งกันในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีบุคคลที่สามนะคะอาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพฤติกรรมนะคะของเพื่อนของคนรู้จักหรือญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มานั่งพูดคุยกันแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอะ พอคุยนะคะมีการแบบแลกเปลี่ยนทัศนคติกันกลายเป็นว่า มีปัญหาทะเลาะกันนะคะนอกจากนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมให้ระวังนะคะ คนเก่ารักเก่ามีแนวโน้มจะติดต่อกลับมาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงเนาะแต่ขึ้นมานะคนที่คุณเคยผูกพันคนที่คุณเคยคุยกันมานานแล้วเขาจะกลับมานะทักมาหาคุณนะมาพูดคุยกับคุณซึ่งคนนั้นอาจจะแบบจบกันไม่สวยหรือว่าจบกันแบบมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณอาจจะแบบไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรแล้วนี่แหละแต่เขาก็ยังเหมือนกับยังวนเวียนยังคอยส่องยังคอยตามอยู่นะคะมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันนะคะมันไม่เกี่ยวว่าใครจะทักมาใครจะรู้สึกยังไงกับคุณแต่ตอนนี้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือคุณจะทำยังไงนะคะคุณจะตัดสินใจที่จะให้อภัยเขาไหมหรือจะคุยกันไหมกลับมาเป็นเพื่อนกันอันนี้แล้วแต่เลยแต่ดูทรงแล้วนะจากไพ่นะปิ๊งว่าคุณไม่คุยด้วยหรอก ตัดแล้วตัดเลยพระอังคารเป็นคนเด็ดขาด รักรักมากนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกลียดก็คือเกลียดมากเหมือนกันถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วก็คือกลายเป็นคนอื่นฉันไม่ได้สนใจอะไรเธอแล้วนะคะแล้วก็มาดูกันถึงคนโสดกันบ้าง คนโสดนะคะ คนโสดมันก็จะท้อกับในเรื่องของความรักไปละ คุณหันหลังให้กับความรักอะ่ะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอคนที่เหมือนกับปฏิบัติกับคุณไม่ดี ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่านะ ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ แต่แสดงความยินดีด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ที่ดีนะคะ คนนั้นเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการ ทำงานที่เหมือนกับว่าเป็นลักษณะของแบบอารมณ์เหมือนราชการ ทำ ทำงานแบบทำงานประจำนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกอะไรแบบนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอคบแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจแล้วก็ ต้องการที่จะเหมือนกับชัดเจนกับคุณนะคะ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ปิ๊งมองว่าการเปิดใจครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะ กลับกลายเป็นว่าส่งผลดีกับคุณมากกว่าที่จะส่งผลเสียด้วยซ้ำ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะ อ่า ในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ตำแหน่งวินาศมันก็ขึ้นมาซ้อนด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึง เกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนค่ะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกนอนหลับไม่สนิทหรือบางทีนอนเยอะมันก็จะมีความรู้สึกยังเหนื่อยอยู่ ยังมึนหัว ยังรู้สึกร่างกายอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ต้องแบบพยายามดูแลตัวเองนิดนึง หรือว่าหาในเรื่องของอาหารเสริมในเรื่องของวิตามินต่างๆมาบำรุงร่างกายตัวเองนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมค่ะ โรคเดิมที่คุณเคยเป็น โรคเรื้อรังโรคเก่าจะกลับมาแสดงอาการเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีค่ะนะคะ ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีนะ เดินทางไปไหนราบรื่นปลอดภัยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะ และต่อมาค่ะนะคะ เราจะมาดูถึงในเรื่องของการที่จะทำบุญเสริมกันมาดีกว่า ทำบุญเสริมในช่วงนี้นะคะอ่าโหขึ้นมาเป็นหลักเมืองอะนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คือให้ไปทำบุญไปไปไหว้นะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เป็นการกระตุ้นดวงกระตุ้นกระตุ้นโชคตัวเอง แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือให้เน้นไปในเรื่องของการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การปฏิบัติทุกอย่างดีมากที่สุดนะ บทสวดบทไหนที่คุณชินปากอยู่ ที่คุณเคยสวดประจำกลับมาสวดค่ะนะคะ อย่างน้อยก็คือวันละห้านาทีก็จะทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ย พลิกฟื้นดีขึ้นมา และสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะ พูดถึงเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภจะมาจากไหน โชคลาภจะมาจากผู้ชายแก่ ผู้ชายสูงวัยนะ ตามนี้เลย ก็จะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเหมือนกับ ทำให้คุณเนี่ยได้ในเรื่องของโชคลาภ ได้ในเรื่องของของขวัญสิ้นปีนะ โดยที่คุณไม่ต้องลงแรง แค่เสี่ยงดวงอย่างเดียวเลย ส่วนในเรื่องของเลขนำโชคที่ปิ๊งจะให้นะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบ ดูกันนะคะว่าจะ มีเลขไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ เลขแปดสามารถแทนค่าเลขสามได้ เลขเก้าสามารถแทนค่าเลขหกได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ส่วนใครที่อยากจะดูคลิปดวงรายปีเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ปิ๊งมีลงไว้ให้แล้วนะ คุณฟังคลิปนี้เสร็จแล้วคุณลองเลื่อนเข้าไปที่ playlist ค่ะ จะมีการแยกเอาไว้ว่าเป็นภาพรวมดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไปรับฟังกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ